ก็สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง Siwaporn Channel กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมา สอนทำโลโก้ YouTube โดยใช้แอป อะไรนะ Pixel App เอ้ย Pixel Lab โดยใช้แอป Pixel Lab นะคะ ก็ หนึ่งเลยเข้าไปที่แอป Pixel Lab ก็มันจะมี พื้นหลังขึ้นมา ให้เราเลือกอันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้นะ อย่างสมมติว่า เลือก อันไหนดี อันนี้ก็แล้วกัน หรืออันไหน อันนี้ ก็ ให้เราไปกดตรงไอคอนตัว A แล้วก็ไปกด Edit หรือแก้ไขนี่แหละค่ะ ก็พิมพ์ชื่อช่องของเราไป อย่างของเชียร์ชื่อ อะไรนะ Siwaporn Channel แล้วก็กดพอพิมพ์เสร็จกดโอเค แล้วก็ให้เรามาเลือก ฟอนต์เลือกฟอนต์ก่อน นะ เลือกฟอนต์ แล้วก็มาเลือก เขาเรียกว่าอะไรอะ เลือกฟอนต์แหละถูกละ เลือกฟอนต์ อย่างสมมุติว่า ไอคอน ไม่ใช่ ฟอนต์นี้ เนวิส กดโอเค แล้วมันก็จะขึ้นให้ ต่อมาให้เราเลือก สีตัวอักษร แล้วก็ เลือกสีตามใจชอบได้เลย แล้วก็ เลือก พอเลือกเสร็จกดเครื่องหมายถูก ก็ ถ้าจะใส่เงากด Shadow แล้วก็เลือกสีเงา สมมติว่าเลือกสีอะไรดี สีน้ำตาลแล้วกัน ง่ายดี สีน้ำตาล แล้วก็ต่อมาถ้าใครจะใส่ Inner Shadow ก็มากดนี่เลย ก็กด Enable ถ้าจะให้มันเบลอร์กดนี่ กด Blur Radius ก็ต่อมา อะไรอะ ก็ ถ้าจะใส่ stroke กดนี่ กด stroke แล้วก็กด เลือกสีเหมือนเดิม ก็ ต่อมาเราจะมากดตรง 3D Text แล้วก็มากด ถ้าเราจะทำให้ ตัวอักษรไม่เอียง แบบนี้ อุ้ย ขออภัยค่ะ กดผิด 3D Text เหมือนเดิม แล้วก็มากด อะไรอะ ถ้าจะทำให้ตัวอักษรมันไม่เอียง กด นี่ กดตัว อุ้ย ไม่ใช่ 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 กดตรง Y rotation ก็ ตัวอักษรก็จะไม่เอียงนะถ้าเรากดตัว Y rotation ก็กดเครื่องหมายถูก แล้วก็ถ้าจะใส่รูป กด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กด import แล้วก็มันจะมาที่หน้าไฟล์ แล้วก็ให้เราเลือกรูป อย่างสมมติว่า รูปนี้แล้วกัน แล้วให้เรามากำหนด ขนาดรูป ก็กดเครื่องหมายถูก แล้วก็มากดที่รูปเหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่ เลื่อนไปจะเจอ Eraser ก็กด อันนี้นี่คือขนาดยางลบ แล้วก็ให้เราลบตรงส่วนที่ไม่ต้องการออก ก็ลบไปจนกว่าพื้นหลังมันจะหาย จนกว่าส่วนที่ไม่ต้องการมันจะหาย แล้วก็ลบไป เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก <coughs> แล้วก็ มา ย่อขนาดรูป เราจะ เอามาทำเป็นรูป ไอ้นี่เป็นรูป เขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปโลโก้ YouTube ต่อมาให้เรามากด นี่ transparent แล้วมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็ถ้าเราทำเสร็จแล้ว ให้เรามากดตรงนี้ แล้วก็กด save as image แล้วมันก็จะขึ้น มาขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็ save กด save to gallery แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่โฆษณา โฆษณากดออกทิ้งไป ก็ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ